โอเค เอากันเรื่องนี้สักนิดหนึ่งดีกว่า
อืม
ตามคาดเลย คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำข่าว
ยังไง
ผับดัง ย่านบางใหญ่นนทบุรีที่ชื่อ The Moon Bar ได้ใช่ไหมครับ
นึกออกนึกออกที่จะเข้าไปต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนอ่ะอืม
ใครจะเข้าไปใช้บริการ
อืม
เขา เขาเรียกตรวจบัตรประชาชน
ใช่ไม่ใช่ตรวจอย่างเดียวนะ
ไม่แค่นั้น เขาเอามือถือถ่ายหน้าบัตรประชาชนเอาไว้ด้วย
มันมีเลข ไอ ดี card ของเราอะเอาไปทำอะไรต่ออะไรได้อ่ะ
ถ่ายหน้าบัตรประชาชนเอาไว้ด้วย
อืม
ในเวลาต่อมาเขาก็สงสัยกันว่าไอ้หน้าบัตรประชาชนที่เขาถ่ายลูกค้าทุกคนก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการ The Moon Bar เนี่ย
เอาไปขาย
เเขาสงสัยกันว่าถูกจับไปแขวนขายในโซเชียลมีเดีย
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้พวกแก๊งเทาๆมันซื้อเอาไปใช้ประโยชน์กันบ้างหรือไม่
เออ
ก็เป็นคำถามนะ
อืม
ก็เป็นคำถามนะเป็นที่น่าหวาดเสียว
ตั้งเป็นประเด็นและกังวลด้วยและกังวลกันด้วยคนที่ไปเที่ยวถูกถ่ายก็กังวล
เป็นที่น่าหวาดเสียว ขณะนี้ก็ยังเป็นคดีความขณะนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบกันอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ อืม
<laughs> ในจังหวะนั้นนั่นเองปรากฏว่า The Moon Bar เขาขอปิดตัวเอง
อืม
สาขาบางใหญ่ขอปิดตัวเองห้าวันอะไรประมาณนั้น
ใช่ขอเคลียร์ตัวเองก่อนไงขอเคลียร์ตัวเองก่อน
ขอเคลียร์ตัวเอง ขอเคลียร์ตัวเอง
ปรากฏ
และตามคาดนะเขาบอกว่าซาซาไปเดี๋ยวก็กลับมาเปิดเหมือนเดิม
อืมตอนนี้ซาแล้วใช่ไหม
ซาแล้ว
ถึงว่าไปดูเพจเขาไหม
ไปดูเพจ The Moon Bar เขาประกาศ
ชัดเจนเลยว่าวันนี้วันที่สิบหกเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องบอกนะว่าเดือนไหนสิบหกนี้เจอกันติดตามทางหน้าเพจ อืม
<laughs> ตามคาดข่าวซา The Moon Bar บางใหญ่ก็กลับมาเปิด
กลับ comeback again
อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เขาก็ปรับกระบวนท่า
อืม ค่ะ
เขาก็สื่อสารในเพจของเขาเมื่อวันที่สิบสี่เขาสื่อสารว่า
ใช่ค่ะ หลังจากที่ร่วมประชุมกันมาหลายวันอัปเดตหนึ่งไม่ต้องจดชื่อสกุลก่อนเข้าใช้บริการสองเลิกถ่ายภาพบัตรประชาชน สามเลิกถ่ายรูปคนที่มาเที่ยว สี่ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดห้าพบเจอบุคคลที่อาจเกี่ยวข้องกับยาเสพติด inbox ทางร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือยาเสพติดทุกชนิดพวกเราขายเหล้าขายเสียงเพลงไม่ได้ขายยา
โอเคแต่ด้วยความเคารพถาม The Moon Bar คำเดียว และไอ้หน้าบัตรประชาชนที่ถ่ายสะสมไว้เป็นหมื่นคนน่ะ
อืม
มันไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ใคร
บ้าง
เท่านั้นแหละอยากรู้แค่นี้
อืม